โอกาสลุ้นเหรียญทองประวัติศาสตร์ทัพกีฬาไทย ล่าสุดโปรเมเอรียานักกอล์ฟมือสองของโลกวัยเพียง ยี่สิบ ประเดิมกอล์ฟโอลิมปิกส์ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสิบหก ปีที่บราซิลสุดฮือฮา คือหลายคนที่ไม่เล่นกอล์ฟอาจสงสัยว่าเออตีลูกให้แค่ลงหลุมนี่ มันยากไงอะคุณผู้ชมครับหากเลือกนักกีฬาทั้งโลก วันนี้ให้ผมสัมภาษณ์หนึ่งคนต้องเป็นเธอคนนี้ครับเมเอรียาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นกอล์ฟอย่างผมมาเล่นผมเข้าใจแต่มีหลายคนบอกอะไรวะ พัตต์อย่างนี้เนี่ยนะได้สิบหกล้าน <laughs> ป๊อก อย่างฟุตบอลอย่างวอลเลย์มันต้องไปอัดกับคู่แข่งเขาบอกเอากอล์ฟเดินเดินเดินจดลูกตี อ่ะพัตต์ลูกลงหลุม เนี่ยมันจะไปกดดันยังไงครับเมย์ครับ
ไม่ว่ากอล์ฟมันแข่งกับตัวเองค่ะ แล้วก็ที่มันกดดันแล้วก็ที่มันท้าทายเพราะว่าเราต้องการให้มันดีขึ้นตลอดเวลา
อืม เข้าใจ
แล้วก็คู่แข่งแบบเวลาแข่งลงไปแมตช์หนึ่งอะร้อยกว่าคน
อืม
ถึงแม้เราจะแข่งกับตัวเองแต่ว่าสกอร์เราก็ต้องแข่งกับทุกคนอยู่ดีค่ะ
อืม
มันเป็นความกดดันแล้วก็เวลาที่นำมาสูสีกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะกดดันมากเพราะว่าช็อตหนึ่งอะมันเปลี่ยนชีวิตอะคือที่หนึ่งกับที่สองอะสำหรับเมย์มันต่างกันโดยที่ที่สองแทบจะไม่ได้มีค่าอะไรในเวลาที่แข่งแมตช์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ และเร็วๆนี้สนุกแน่ครับเมื่อผมจะท้าเธอสาวสวยแข่งกอล์ฟ
แชมป์จัดไป